น้องเขาเนี่ยเป็นคนตัวเล็กเนาะเป็นคนตัวค่อนข้างเล็ก
อ่า
แต่ว่ามีปัญหาในเรื่องของหน้าท้องเนี่ยเห็นไหมมันมีนูนๆอยู่ตรงใต้สะดือ
ค่ะ อืม
หน้าท้องมีความนูนตรงใต้สะดือเนาะแล้วก็ตรงเอวถ้าลองสังเกตคือเอวเขามีความเว้าอยู่แล้วนะแต่ว่ามันยังไม่เว้าที่สุดนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังเว้าได้อีกยังสวยได้อีกแล้วเขาก็อยากให้มี sexy line ให้ดูแบบสวยแบบ healthy
อ่ะคุณผู้ชมค่ะหน้าท้องคนไข้เนี่ยเห็นชัดขึ้นในเรื่องของร่อง11เห็นไหมเงาตรงเนี้ยคุณผู้ชม
ก็มีความยากอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราต้องปรับให้ท้องเขาราบด้วย แล้วก็ต้องทำให้มีร่อง sexy line ด้วย แล้วก็ต้องทำให้เอวคอดด้วย ลองดูเอวนะ ก่อนทำนี่เอวเขาเป็นอย่างนี้
ค่ะ
มีความคอดเนาะนิดนึง แต่พอมาดูหลังทำ
อืม
เห็นไหม สามารถใส่มือเข้าไปได้หมดเลย
กูมากับถุงปนถุงใหญ่ไม่ใช่ก็ได้กูโด แฟนมึงเธออยากจะเรียกกูว่าพ่อก็ชีก็ได้กูโต2020 and I'm bringing that pressure บอกไว้เลยมึงยังไม่ special ชีวิตกูขมแล้วก็ยังไม่ใช่ paper แล้วก็วิ่งตามกันแต่ paper กูมึงแค่อยากจะมาแทงข้างหลัง กูไปถึงไหนให้มึงดูซิกูอยากจะแทงแฟนมึงจากข้างหลัง